เหมือนเช่นจังหวัดหนองคายเลยเป็นทั้งอะไรนะเป็นทั้งประตูออกและประตูเข้ามีความสำคัญและเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศไม่ใช่เฉพาะบางคนก็ว่ามาทำสะพานขึ้นมาแล้วรถไฟทางคู่มาแล้วความเร็วมาแล้วแล้วหนองคายได้อะไรเราไม่คิดว่าหนองคายจะได้อะไรมากมายเราว่าถือว่าเป็นให้กับประเทศนะคะตัวนี้ค่ะ เราให้กับ ประเทศและทุกๆจังหวัดที่ จะมีโอกาสที่จะได้ ร่วมกับเส้นทางนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็มา แทงที่จังหวัดหนองคายทำแล้วหนองคายได้อะไรเธอจะได้อะไรบอกเราไม่ได้ห่วงขอให้ประเทศได้มันก็เป็นความร่ำรวยของประเทศเหมือนกันนะคะตัวนี้
ได้ความรู้แน่นอนได้แลกเปลี่ยนได้ลับสมองได้อะไรต่างๆแล้วก็ได้ ฟังความคิดเห็นจากทุกๆท่านในทุกภาคส่วนคือรู้ว่าบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ ยากในการจัดการบริหารจัดการคือเราก็ได้รับฟังข้อจำกัดในหลายๆภาคส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้รับฟังแต่บางอย่างเราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยเป็นระยะเวลาอันสั้นหรือระยะง่ายอย่างเบื้องต้นวันนี้ก็คือเราเกิดอย่างน้อยเราเกิดเวทีที่เรียกว่าสานเสวนาคือหนองคายฟอรั่มอย่างน้อยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเหมือนที่คุณเจริญรักษ์บอกก็ มีส่วนช่วยตรงไหนได้นะคะในส่วนของภาค วิชาการภาคของมหาวิทยาลัยนะคะก็ยินดีมากๆค่ะแล้วก็ตัวเองมาเข้าในฐานะที่มาเป็นผู้เข้าร่วมแล้วก็ถึงจะไม่ใช่ผู้จัดนะคะก็รู้สึกดีมากๆ
สิ่งที่ได้ก็คือวิสัยทัศน์ ทั้งทาง หน่วยงานภาคราชการแล้วก็ เป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วก็เป็นของวิสัยทัศน์ทาง หอการค้าหรือว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ วันนี้ที่ได้ก็คือวิสัยทัศน์ ว่าหนองคายเราจะไปทิศทางไหนครับ
มาดูทีนี้ สิ่งที่เห็นก็คือว่าการพัฒนาในเรื่อง ระเบียงเศรษฐกิจนี่ผมว่ามันก็เหมือนเส้นทางรถไฟเนี่ยนะครับคงมีจังหวะนี้ของหนองคายเนี่ยผมว่าคงจะต้อง พัฒนายกระดับไป ในอนาคตนะครับแล้วก็เท่าที่ดูนะครับความตั้งใจของ ทุกภาคส่วนในจังหวัดหนองคายมีความตั้งใจจริงนะครับก็จะเห็นทิศทางในการพัฒนาให้ จังหวัดหนองคายอยู่ดีมีสุขต่อไปครับ
ให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง หรือว่าแบบ ก็ตามที่ได้ตรงตามที่ผมได้บอกไปว่าคาดหวังว่าจะได้เสนอความคิดเห็นก็ได้เสนอความคิดเห็นจริง ๆ แล้วก็ได้ฟังความคิดเห็นของท่านอื่น ๆ ด้วยครับ ด้วยความที่ตัวของผมเองที่เป็นนักศึกษาก็อาจจะเจอแค่นักศึกษาด้วยกันเอง มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยกัน แต่ว่าในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้มาเจอผู้คนหลากหลาย generation นะครับ ได้มาร่วมแสดงความคิดเห็น หรือว่าแสดงวิสัยทัศน์ใน การวางแผนเนาะใช่ไหมครับปรับปรุงพัฒนาเมืองหนองคายนั่นเองครับวันนี้ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆครับ
ก็คาดหวังว่าหนองคายอาจจะเป็นไปตามเป้าหมายนะคะ แล้วก็ถ้าหนูประสานงานอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นความหลากหลายของทั้งหลาย ๆ หน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ได้เห็นความร่วมมือจากหลาย ๆ หน่วยงานที่เข้ามา ระดมสมอง แสดงความคิดเห็นให้ ข้อเสนอแนะต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
ไทยจริงๆแล้วระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเฉียงเหนือเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนต้องร่วมกัน ประเมินผลดีผลเสียและขอบคุณทางทีมงานทุกคนที่ทำให้เกิดการจุดประเด็นจุดประกายเกิดขึ้นผมเชื่อว่าจุดประเด็นตรงนี้มันจะทำให้เรานั้นได้รับผลประโยชน์จริงๆนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสียทำยังไงที่จะ balance และสมดุลได้นะครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามาช่วยกันออกแบบภาพเมืองหนองคาย แล้วก็ ในอนาคต แต่ก็อยากเห็นภาพเมืองหนองคายแบบนี้จริงๆค่ะ
สิ่งที่ผมเห็นวันนี้คือเหมือนที่แม่บอกว่าเราจะได้อะไรแต่วันนี้คือเราจะปรับตัว เข้ากับมันยังไงโดยที่เราอยู่อย่างนี้ครับแล้วก็ไม่สูญเสียความเป็นหนองคายของเรา นะครับอันนี้คือสำคัญครับอาจจะเป็นหนองคายที่เป็นกรีนนะครับเป็นเมืองที่สะอาดเมืองที่เพื่อสุขภาพเมืองที่สำหรับผ่อนคลายนะครับไม่ใช่อุตสาหกรรมหนักแต่เป็นอุตสาหกรรมที่เพื่อสุขภาพตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง อายุสูงวัยที่เขายังอายุไปแต่ใจยัง คึกเหิมนะครับอันนี้ขอบคุณมากที่เกิดเวทีนี้ครับ
นะครับผมเห็นความหลากหลายของความคิดที่ออกมาก็ มาจากประสบการณ์และความ รู้ความสามารถที่แต่ละคนได้ประสบมาและก็มานำมาแชร์กันในที่ประชุมนะครับและก็คิดว่าทางอาจารย์จะได้นำข้อมูลต่างๆที่ติดบอร์ดติดอะไรต่างๆความคิดต่างๆไปตกผลึกและก็เป็นสังเคราะห์ออกมาเป็น รูปเป็นร่างและเป็นยุทธศาสตร์หรือเป็นแนวทางในการที่จะ ขับเคลื่อน การพัฒนาของจังหวัดหนองคาย ไปในทางทิศทางเดียวกันครับขอบคุณครับ
หนูก็คาดหวังว่ารุ่นเจนใหม่อย่างพวกหนูนี้จะเห็นอนาคตหนองคายเหมือนที่ทุกคนเสนอมาค่ะ
คาดหวังอย่างที่ผมว่านะครับผมเกิดที่หนองคายอยู่ข้างสถานีรถไฟแล้วก็กำลังมองว่า ผมนึกภาพแล้วตอนผมเกิดมาเนี่ยนะครับ มันสภาพยังไงตอนนี้มันกำลังจะไปยังไงภาพฝันของเมืองหนองคายและได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้เสนอแนวความคิดนะครับร่วมกับเพื่อนกัลยาณมิตรที่อุดมการณ์เดียวกันอยากเห็นเมืองหนองคายอย่างที่พวกเรา โฟกัสไว้นะครับก็ขอขอบคุณ
ผมก็เห็นการพัฒนาของจังหวัดหนองคายเรื่อยๆมานะครับแล้วผมก็จะ คิดว่าหนองคายก็อาจจะเจริญเท่าเทียมของจังหวัดอื่นๆได้ใน 4-5 จังหวัดนะครับผมว่าเราน่าจะเหมือนกับโคราชก็ได้นะครับอนาคตข้างหน้าถ้าเรายังมี พลเมืองที่มีประสิทธิภาพ แบบการระดมสมองวันนี้นะครับว่าเราได้เห็นภาพหนองคายเกิดขึ้นแล้วแล้วก็จะเดินหน้าต่อไป ในอนาคตว่าเราต้องมีรถไฟความเร็วสูง <laughs> ผมจะรอดู7 7 7 73 หรือ 75 นะครับจะรอดูนะครับผม
ได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้เห็นความคิดเห็นของหลายๆองค์กรรู้สึกว่า อะไรที่เรายังไม่รู้หรือว่ารู้อยู่แล้วมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับหนูมากๆเลยค่ะ
เห็นบทสรุปในการระดมความคิดนี้ว่าหนองคายเราจะเป็นยังไงนะคะก็ฝากขอบคุณด้วยค่ะ
ก็มีหลากหลาย สาขาอาชีพหลากหลายองค์กรเนาะก็ทั้งความคิดแล้วก็อะไรใหม่ๆซึ่งปกติเราทำท่องเที่ยวเราก็คิดเหมือนมุมมองท่องเที่ยวเท่านั้นแต่วันนี้มาหลายๆภาคส่วนเลยซึ่งให้เราวาดฝันทุกคนก็วาดฝันมานะคะเพื่อให้หนองคายเพื่อจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะก็คงต้องฝากไว้นะคะว่า สิ่งที่เราวาดฝันไว้เยอะแยะมากมายเนี่ยมันจะเป็นไปในทางที่ดี และก็จริงนะคะ
เศรษฐกิจพิเศษเมืองหนองคายนะครับอยากจะฝากให้ควบคู่กับการท่องเที่ยวไปเยอะๆนะครับตรงนี้นะครับเราก็คิดว่ามันเป็นจุดชี้วัดนะครับในการที่จะมีรายได้มีเศรษฐกิจดีของคนหนองคายต่อไปขอบคุณครับ
ก็จะรอดูภาพ
เมืองหนองคายในอนาคตที่เราวาดฝันและก็คิดไว้กันในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
มีความเป็นไปได้ที่เมืองหนองคายเราเนี่ย จะกลายเป็นศูนย์การค้าทางด้านการเกษตรได้ ในอนาคต ครับ
แล้วก็ในวันนี้หนูก็อยากเห็นภาพหนองคาย ที่มันเป็นตัวหนังสือมาตั้งแต่เริ่มต้นจากที่หนูทำงานแต่ว่าอยากมาเห็นที่มันเป็นภาพจริงๆในวันนี้ค่ะแล้วก็อนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ให้รู้ว่าสิ่งที่พูดไว้ในที่นี้มันจะเป็นจริงในความคาดหวังนะครับไม่ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าการฟื้นฟูความเป็นอัตลักษณ์ของคนหนองคายคนหนองคายต้องรู้ ของดีของตนเองอยู่ในหนองคายให้ได้นะครับผมคิดว่าเราจะเดินทางต่อกันไปเรื่อยๆจนวันสุดท้ายของชีวิต
แต่พออย่างยิ่งที่ให้เกียรติพี่น้องชาวหนองคาย มาเพิ่มทักษะ หรือมาให้แนวคิด พี่น้องท่านให้มีส่วนร่วม เพื่อจะให้ เศรษฐกิจรุ่ม แม่น้ำโขงเนี่ยให้เกิดตามที่ตามความฝันนะครับผมได้มีส่วนร่วมก็ดีใจมากนะครับคิดว่าโอกาสหน้าก็จะ ได้ร่วม ในแนวคิดของท่านในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณ
โจทย์ที่ผมมาเนี่ยผมต้องการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยหาโจทย์หาคำตอบว่าทำไมไอ้ระเบียงเศรษฐกิจและหนองคายมันไม่ work มันไม่ขับเคลื่อนนะก็บอกมานั่งฟังดูที่ว่าเราจะทำยังไงดี นะฮะแล้วก็มี นายกนักศึกษารองประธานนักศึกษาเข้ามาด้วยรวมไปถึงท่านอาจารย์ธีรวุฒิอาจารย์เจี๊ยบนะครับอาจารย์สามท่านมาก็คิดว่าได้คำตอบแล้ววันนี้นะก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรึกษาท่านอาจารย์ธีรวัฒน์อาจารย์เจี๊ยบอีกทีหนึ่งว่า เราจะปรับหลักสูตรซึ่งมันมีหลายประเด็นนะ ที่เราเห็นคาดหมายอยู่ในวันนี้แล้วก็หลายๆคำถามโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมรับผิดชอบเรื่องอาจารย์นิติศาสตร์มีหลายประเด็นที่มีผลกระทบทางด้านกฎหมายผมได้รับ โจทย์เยอะเลยซึ่งคิดว่างานวิจัยที่ผมจะ หารือกับทาง ท่าน อาจารย์นวินนะท่านอาจารย์นวินท่านเจริญรัตน์นะเพื่อที่จะหาคำตอบสำหรับโจทย์ปัญหาครับ
มีประเด็นอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือ เศรษฐกิจในยุคนี้เนี่ยในยุคใหม่เนี่ย มีอยู่3เรื่องเท่านั้นนะครับเรื่องที่1ก็เป็นเขาเรียกว่า เศรษฐกิจประณีต ถ้าทำปลา ก็ปลากระชังชั้นหนึ่งของหนองคาย ถ้าทำกรอบแว่นตาก็ แว่นตาไม้โอ๊กหนองคาย ถ้าทำเนื้อก็เนื้อ วากิวหนองคาย ถ้าทำข้าวต้องข้าวหนองคาย ที่กินแล้วอายุ ยืนเท่ากับฮ่องเต้หรือฮ่องเต้ตีนี่เป็นอันที่หนึ่ง เศรษฐกิจที่สองเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะให้ดูเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องของบุพเพสันนิวาส ทุกอย่างออกแบบมาอย่างดีเลยวิจัย ทำศึกษาค้นคว้าไปอย่างดีแล้วก็ทำเรื่องนี้ออกมา เราเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งคนรุ่นใหม่จะมักจะบอกว่าสร้าง story เช่นว่า นครพนมเนี่ยเขาสร้าง story พญานาค หนองคายเด่นเรื่องตั้งงาน story ไม่รู้จักสร้าง ก็เลยไม่มีใครมา ก็เลยไม่ถูกลอตเตอรี่เขาว่าอย่างนั้น ตัวนี้เรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ กับตัวที่สามเขาเรียกเศรษฐกิจ ใส่ใจ เช่นมาหนองคาย ถ้าพูดเรื่องสุขภาพต้องไม่ลืมนะครับหนองคายเมืองน่าอยู่อันดับ7ของโลกนะครับ ตั้งแต่ปี 44 เนี่ย ตัวนี้ก็น่าคิด เขาเรียกว่าเศรษฐกิจ ในเรื่องของใส่ใจ ถ้ามาหนองคายนวดต้องนวดชั้นหนึ่ง ถ้ามาผ่าตัดต้องที่ ถ้าบอกผ่าตัดนิ้วชั้นหนึ่ง ตัวนี้เรียกว่าเศรษฐกิจ ใส่ใจจากธรรมดา สู่เหนือสำคัญแล้ว ตัวนี้ในส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่ ครับในส่วนที่สองเรียนอย่างนี้ ในส่วนที่สองที่ให้คณะมาเมื่อเช้านี้ก็มาดูกันในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อ การมีงานทำนะครับการศึกษาเพื่อมีงานทำแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือดูว่าทำยังไง ทางการศึกษาจะสนับสนุน ทางด้าน เศรษฐกิจให้ได้มากจะทำยังไงไม่ว่าเรียนเพื่อรู้ เรียนเพื่อนำไปใช้เรียนเพื่ออยู่ร่วมกันหรือเรียนเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจ3อย่าง ให้ปรากฏนะครับก็ยินดี
มองเห็นโอกาสของหนองคาย แล้วยังมีความหวังจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังคงมีความหวังที่จะเห็นหนองคายเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่เราได้พูดคุยกันถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะพูดมันออกมาในเชิงของปัญหานะคะแต่เมื่อมันมีปัญหาแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันจะนำพาไปสู่การแก้ปัญหาแล้วเป็นการสร้างโอกาสนะคะ ก็ไม่ว่าหนองคายจะเปลี่ยนไปในทิศทางใดนะคะอยากจะให้คงอันนี้ไว้อยู่นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะคงความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการที่จะต้อนรับคนต่างถิ่นเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดิฉันประทับใจมากแล้วก็จะคอยเฝ้าดูว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนในทิศทางที่เราต้องการไปพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ได้รับประโยชน์มากๆเลยค่ะที่เกี่ยวกับแนวทางที่เราจะพัฒนาจังหวัดของเรานะคะคือทุกท่านมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากพัฒนาจังหวัดหนองคายนะคะให้เจริญยิ่งขึ้นไปและที่ประทับใจที่สุดก็คือทุกท่านไม่ทิ้งประเพณีวัฒนธรรมของชาวหนองคายนะคะสิ่งดีงามที่เป็นอัตลักษณ์ของหนองคายทุกท่านก็ยังจะ ดำรงไว้นะคะให้ควบคู่ไปกับการพัฒนาจังหวัดของเรานะคะก็ต้อง
และการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผมเชื่อว่าความคิดของทุกท่านเนี่ยมันมีประโยชน์ ซึ่งความคิดของทุกท่านนี้สามารถนำส่งไปผ่านจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้ออกมาเป็นตัวโครงการแล้วทางเราก็จะนำมาพิจารณาต่อไป
วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มารับฟังความคิดเห็นทั้งสภาพปัญหาและความต้องการของคนในพื้นที่จริงๆค่ะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ที่จะนำไปพัฒนาพื้นที่ของจังหวัดหนองคายต่อไปค่ะ
เพื่อในเสียงของประชาชนนะครับการเสวนานี้มีประโยชน์แน่นอนเพราะเป็นการฟังเสียงประชาชนแท้จริงนะครับไม่เลือกเพศเลือกวัยเลือกการศึกษา นะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะฮะ มันก็คล้ายๆกับ เวลาหน่วยงานราชการเนี่ยหน่วยท้องถิ่นเนี่ยจะพัฒนาอะไรต้องไปสำรวจจปท นะครับพวกพชก็เลยต้องสำรวจจปทความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่ต้องมีนะครับและสำคัญที่สุด ข้อมูลที่จะส่งจากคณะทีมงานวิจัยจะส่งให้ สถาบัน สภาพัฒน์เนี่ยสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าสำนักงบประมาณเนี่ย จะอนุมัติอะไรสักอย่างโครงการสักอย่างต้องฟังสภาพัฒน์ ถ้าสภาพัฒน์ไม่ให้ผ่านด้วยเหตุผล จากพื้นที่เป็นนี้ สำนักงบต้องเบรกนะฮะอันนี้พูดให้หลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจเรื่องระบบงบประมาณจะได้เข้าใจนะครับ แล้วส่วนตัวผมก็ได้อยู่ในทีมแผนยุทธศาสตร์ของกลอ.กลุ่มจังหวัด ของ5จังหวัดหนองบัวลำพูอุดรเลยบึงกาฬหนองคายนะครับกลุ่มนคราธานีแล้วก็ทำแผนระดับจังหวัดนี้ก็เยอะซึ่ง ราชการก็คือราชการนะครับแผนงานก็คือแผนงานเขาก็ตั้งเป็นยุทธศาสตร์ด้านต่างๆไปแต่สำคัญที่สุดก็อยากฝากให้ทางคณะทีมงานวิจัยเนี่ยแปลงสารข้อมูลที่ได้จากคณะทุกคนนะครับผมว่าอันนี้เป็นข้อมูลติดข้อมูลแท้ๆเลยนะครับแล้วก็ ร้อยเรียงแล้วก็กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ด้านให้สภาพัฒน์เพื่อ จะได้ประกอบในโครงการแล้วก็มันจะแสดงถึงว่าเราต้องการอะไรและเราจะได้ประโยชน์อะไรอย่างแท้จริงครับขอบคุณมาก
ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ได้มารับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนในจังหวัดหนองคายนะคะ ในนามของสภาพัฒน์เองค่ะ ก็จะนำความคิดเห็นของทุกท่านนะคะ ไปเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการจัดทำแผนพัฒนารวมทั้งโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้การพัฒนาเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์บนความตั้งใจร่วมกันของทุกท่าน
หนองคายเนี่ยเวลาคุยเนี่ย ได้ข้อเสนอออกมาดีๆเยอะนะครับดีเยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าหลายๆท่านเนี่ยเหมือนกับ มีข้อมูลนะครับมีข้อมูลมีความรู้อยู่ในตัวนะครับแล้วพอเรามาคุยกันนะมันก็เริ่มไหลออกมาผสมผสานกันนะครับก็เห็นเลยว่าจริงๆคนหนองคายเนี่ย มีทั้งความต้องการมีทั้งความรู้มีทิศทางการพัฒนาที่อยากจะ พัฒนาหนองคายให้ทั้งหมดนะครับนะแต่ ในเชิงกระบวนการสานเสวนาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องมือที่ช่วยนะครับช่วยว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้างกระบวนการแบบนี้ได้นะครับสานเสวนาเนี่ยหรือว่าที่พ่อครูอาจารย์ว่าโซเลกันเนี่ยโซเลกันนะครับนะให้มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับมันจะคล้ายๆว่าช่วย สร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับคนในพื้นที่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือช่วยให้ระบบการบริหารการของภาครัฐเนี่ยมันมีธรรมาภิบาลมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อเรื่องการกำหนดเรื่องการพัฒนาทำให้เกิดเรื่องของความเป็นธรรม ที่ว่านโยบายมันต้องกระจายไปสู่คนหลายกลุ่มไม่ใช่ว่าเอื้อต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับถ้าเกิดเรามีการคุยอย่างนี้ มันจะนำไปสู่ทิศทางแบบนั้นนะครับแล้วก็หมายว่า NEEC เนี่ย มันเป็นการพัฒนาระยะยาวนะครับไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วจะเกิดผลวันนี้นะครับเนี่ยมันจะน้องที่อายุ20 กว่าปีเนี่ยน้องนะ อีกประมาณสัก20-30 ปีเนี่ยมันถึงอาจจะเห็นผลก็ได้นะตอนนี้อาจจะไม่เห็นผลมันอาจจะประมาณแค่โครงสร้างพื้นฐานบางส่วนแต่ ผลของมันที่มันจะเกิดกับคนเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเนี่ยมันอาจจะค่อยๆไปครับค่อยๆไปก็ขยับไปแล้วก็ ผลจริงๆมันอาจจะเห็นตอนอายุสัก น้องอายุสักจะ40แล้วก็ได้นะจริงๆนะครับนะแต่ระหว่างที่มันไปเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีการคุยนะครับไม่มีการคุยไม่มีการถกแถลงไม่มีการ เติมข้อมูลเพิ่มไม่มีการ เสนอให้มีการทบทวนนะ ทิศทางมันก็อาจจะไป ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับนะแต่ถ้าเรามีการคุยมีการโซเล คล้ายๆว่าสารเสวนาเรื่อยเนี่ยก็ direction มันบางอย่างมันจะไปในทิศทางที่เรา